ขนาดสดใสอยู่ไปถ่ายกับเขาก็ยังหมองหมอง
แต่ของกันอะหนากันไม่ค่อยเท่าไรกันตัวพอกันเลยแหละ
ค่ะพอใช่ไหม
ช่วงนั้นที่กันทำสวนในที่ไปตัดหญ้าก็ฝั่งมึงอะ
ค่ะ
คอดำปี้ นี่เดี๋ยวก็จะไปตัดใหม่อีกรอบ
อืมขึ้นเร็ว
ก็ให้ลุงวินมา
หนึ่งหนึ่งล้อหมุนตามปิดท้ายขบวนเรียบร้อย
จริงๆ จริงๆถ้าเกิดไปทำอะไรเทปูนเลยดีไหม
เทปูนพี่อะนะ
เทปูนเนี่ยเขามาเช่าขาย
อืม ขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เออขายขายแบบเต้นตอนเย็นตลาดนะ
อืม
แต่แม่ว่าจะให้ลุงวินทำด้วย
อืม
ดิวงานแล้ว สงสารลุงวิน
โล่งครับโล่งโล่งครับโล่ง
ยังพูดกันอยู่อีกเหรอ
ค่ะลูกว่าต้องบอกทางกันค่ะ
เราก็ช่วยกันตลอดทาง นะ ยาเช็คแบตด้วยนะลูก ถ้าตอนเที่ยงๆก็